สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็มานะครับผมมาสัมผัสกับอังเปาภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาอีกแล้วนะฮะ ก็มาตามติด ให้ เอฟ ซี ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายช่วงช่วงติดตั้งนะครับ ก็มาช่วงลองพอดีนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับทำงานแก้บนนะครับ วันนี้ก็พบกับอังเปาภาพยนตร์นะครับ ผมอังเปาภาพยนตร์ ก็มาจัดฉายอยู่ที่วัดสนวนในนะครับกับงานแก้บนนะครับ ผมงานแก้บน ตามนี้นะครับ ผม ช่วงนี้อังเปาภาพยนตร์นะครับ งาน งานเยอะนะครับ ผมสำหรับกับงานแก้บนกับวัดสนวนในนะฮะ ในทีมงานลองเสียงพอดีนะครับลองเสียงพอดีก็เลย ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ หน่วยอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับ ก็จะถ่ายช่วงหน่วยที่ ออกงานให้พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับวันนี้ก็เช่นเช่นเดิมนะครับกับอั่งเปาภาพยนตร์นะฮะ ดีสามสองสองสองนะครับอั่งเปาห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็งานแก้บนช่วงนี้อั่งเปาภาพยนตร์ก็ เยอะนะครับเยอะมากเลยฮะ เยอะจริงๆครับอันนี้ก็อยู่อีกหลายงานครับที่ยังไม่ออกนะฮะ วันนี้ครับก็อยู่ในอ่า จอสิบเมตรเหมือนเดิมนะครับผมแสงสี ก็ดูดีนะครับผมวันนี้ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมอีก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 วันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็วันที่เนาะบอกวันที่ไปแล้ววันที่สิบสามนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับผม นี่นะครับผมทีมงานกำลังต่อสายต่อไฟโอ้สองหน้าจนมองไม่เห็นแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจ้าเอ่อเจ้าของนะครับผมของ พี่อังเปานะฮะรถหน่วยก็นี่ครับ สวยๆก็ลงไปหลายทีแล้วครับผม ระบบเสียงก็เหมือนเดิมนะครับผมระบบเสียง ตามนี้นะฮะระบบเสียง เอามาถ่ายมาชมให้พี่น้องได้ดูครับผมไม่ขาดสายอะ มาชมบรรยากาศกันไปนะครับผม ก็น่าจะมุมเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับมาก็เป็นเป็นงานใหม่นะ ปัจจุเจ้าภาพ คนใหม่นะครับเจ้าภาพคนใหม่ เอ่อเอ่อเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการหนังสักจอนะครับ ไปสมโภชกับงานของท่านก็
បង
ติดต่อได้นะครับกับ
ថាឆា
อ่างเปา
បានរំ
มูวี่หรืออ่างเปาภาพยนตร์นะครับ
សន្យា
ก็ที่เบอร์โทรนะครับมีสองหมายเลขด้วยกันครับศูนย์แปดหก
នាង មាន ស្រីងា ថ្ងៃ ជួយ ងាន បុណ្យ
สี่ห้าเก้า สี่เก้าหนึ่งหกนะครับและอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์แปดหนึ่งหกเจ็ดเก้า
បង ទៅ ប ូ នាង មានជ្រូ មិន មាន រណា
ห้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับตามนี้นะครับ
ស្រីប្រាប់ រាប់ នី បងមុនมันอยู่នៅ ចាំ បី
เบอร์โทรอยู่ใต้จอนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ากี่คืนครับไม่ได้ถามอ่าลองถาม
ត
อ๋อตอนนี้ผู้จัดการก็
ែ នាង ចាំណែ
กำลังต่อสายอยู่นะฮะ
រំដល់ ខ្យល់ ដៃ
ยังไม่ พูดคุยได้นะฮะ
នាងមកសន្លាប់បងយ៉ា
อันนี้ก็ลองแล้วนะครับ
ពីងបរខ
ฟังเพลงกันเลยนะครับผมเนาะ
េ ក្តឹង បងសើមកតាមសន្យា នាងស្រីមិនគឺដេកថានាងងាលឺចាត់អយគីបងស្រទឺនាងដាច់ខយលសពីប៊ូតែបនមានដល់អកុសលបាមេគឺទីខំប៊ូសងគុណសើមកបងគ្រុនចាត់បងអ៊ីលគីបងប៉ាស្រីយ៉ាំយីចាត់ស្រីនេះនាងលឺអូយរណាខែចាំណែងចាត់បងប្រសាទព្រោះថាស្រី
สวัสดีครับ
នាងអាប្រហានបងយ៉ាឬខាវលោកីបងប៊ូបីខែបានសងគុណម៉ែស្រីបានទៅគីបែឡប់ទៅប៊ូជាតិនេះធ្វើអោយវាឃ្លីនាងស្រីចិត្តច្រើន តែនាងដាច់ចាំណែងរំដៅខ្យល់ដេញបននាងមកសន្លាប់បងយ៉ាពីងបរខេក្តឹងបងសើមកតាមសន្យានាងស្រីមិនធ្វើដូចថាអូនងាលឺចាត់អយគីបងស្រទឺនាងដាច់ខយលសពីប៊ូតែបានមានដល់អកុសលបាមេគឺជីខំប៊ូសងគុណសមកបងគ្រុនចាត់បងអ៊ីលគី បងបូប៉ាស្រីយ៉ាំយី ចាត់ស្រីនេះនាងលឺអូយរណា ខែចំណេញចិត្តបងប្រសា ព្រោះថាស្រីនាងណាប្រហានបងយ៉ាឬខោលោកយី បងប៊ូបីខេបានសងគុណមេស្រីបានទៅគីបែឡប់ទៅប៊ូជាតិនាងគួងតាភ្លី នាងស្រីចិត្តច្រើន
ชมร้านค้านะครับผม ก็มีร้านค้าเหมือนกันครับ มาชมร้านค้าดูร้านค้า นี่ของยายนะครับ เจ้าเก่านะประจำอยู่แล้ว ดูร้านค้า วันนี้ โอ้วันนี้อร่อยนะ <laughs> นี่นะครับผมเจ้าของร้าน ไม่มีชื่อนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> ร้านนี้ยังไม่เปิดไฟเลย
ยังไม่เสร็จเลยค่ะมา
<laughs> ยังไม่เรียบร้อย เพิ่งมาถึงนะ อ๋อ ก็เห็นงานตรงไหนก็อุดหนุนแกได้นะครับสำหรับร้านค้า ทุกร้านนะครับผม ลูกชิ้น ลูกชิ้น อร่อยอร่อยนะครับ เจ้านี้อร่อยมากเลย ดูหน้าตานะ มาวัดสนวนในต้องเห็นแกนะครับผม <laughs> อันนี้ร้านปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก ปลาหมึกย่างนะฮะ ปลาหมึกย่างพดปลาหมึกย่าง อ่าสวัสดีครับ นี่ นะครับ ตามนี้นะครับ ปลาหมึก ไปเจองานตรงไหนก็อุดหนุนได้นะครับ เจ้านี้อร่อยนะครับผมพดปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกย่างห้าสิบบาท ห้าถึงสิบบาทนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดนะ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะฮะ ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ